เป็นนักวิทยาก็ต้องมีวิธีการนะที่ก็ไปศึกษาใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อที่จะเข้าใจว่า วิถีวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับคนก็ไม่ค่อยรู้จักมนุษยานะในสมัยโน้นเขาก็จะคิดว่าเราจะไปทำเรื่องโบราณคดีคือไปขุดกระดูกอะไรแบบนี้
สาขานี้มันดูไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่หลากหลายมั่วซั่วหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เราได้ไปเจอเรื่องราวที่น่าสนุกอะไรเงี้ยครับอย่างตอนที่ไปอยู่ร้านป้ายที่หนองบัวลำพูเงี้ยลูกน้องก็สองคนที่เขาเป็นลูกมืออยู่ในร้านเนี่ยเฮ้ยพี่มีกล้องใช่ไหมไปช่วยถ่ายรูปมอไซค์หน่อยซ้อนมอไซค์แบบเวฟลอยที่แต่งมาแบบเต็มพิกัดพาเราไปสู่ story อื่นว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมาแต่งรถแล้วรถมอไซค์มันไปเกี่ยวข้องกับการตัดสติ๊กเกอร์ที่ร้านป้ายยังไงอะไรเงี้ย
มนุษยาเนี่ยมันมีบทบาทอะไรกันแน่ในสังคม การเข้าใจมนุษย์เนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน อย่างเช่นเราเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยใช้เวลาวันสองวันทำแบบสอบถามเนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยเข้าใจเขาหรอกผมเคยพานักศึกษาลงภาคสนามเขาก็เดินไปวันหนึ่งเขาก็กลับมาบอกว่าชาวบ้านที่นี่ขี้เกียจมากเลยวันๆเอาแต่นอนอะไรแบบนี้ว่าเดี๋ยวก่อนอยู่ดูไปอีกสักนิดหนึ่ง 2-3 วันต่อมาก็มาบอกว่าเฮ้ยจานมันไม่ใช่แบบนั้นนะเขาขายของที่ตลาดโต้รุ่งกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเราไปเห็นเขานอนตอนบ่ายก็เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าบางทีนะการสัมผัสอย่างฉาบฉวยแล้วก็เร่งด่วนที่จะตัดสินว่าคนเขาเป็นยังไงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็นมันหลายเรื่องมากฮะความสุขความหวังความงดงามของวิถีท้องถิ่นความโหดร้ายความขัดแย้งการเอารัดเอาเปรียบกันโกรธแค้นก็มีนะเวลาที่ชาวบ้านเขาถูกเอารัดเอาเปรียบแบบที่เรานึกไม่ออกว่ามันทำกับคนแบบนั้นได้ยังไง ทีนี้เราเป็นนักวิทยาเนี่ยการจะทำ3เรื่องนี้คือมุมมองคนในเข้าใจบริบทแล้วก็มองปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงกันเนี่ยมันใช้เวลาครับเข้าใจมุมมองของคนใน นั่นคือว่าเขาคิดเขาทำอะไรอ่ะเราเป็นคนนอกใช่ไหมจู่ๆเราไปตัดสินเขาเนี่ยรู้หรือยังว่าเขาคิดยังไงนะเราไปตัดสินว่าแม่ใจร้ายเอาลูกไปทิ้งเขาตั้งท้องเนี่ยเรารู้หรือยังว่าเขามีชะตากรรมยังไงเขาผ่านอะไรมาบ้างต้องต่อรองต่อสู้กับอะไรอะไรแบบเข้าใจบริบทว่ามันมีเหตุมีปัจจัยมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ประวัติศาสตร์หรือครอบครัวเขาเติบโตมายังไงบริบทที่เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีทางเลือกอะไรให้เขาบ้างอะไรแบบนี้นะมองปรากฏการณ์แบบองค์รวมเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันบางเรื่องเด็กขาดอาหารในหมู่บ้านเนี่ยมันอาจจะโยงใยไปถึงเรื่องเศรษฐกิจการเมืองที่ไม่เปิดโอกาสให้อาชีพในท้องถิ่นเป็นที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาได้มันโยงใยกันไปบริบทที่กว้างกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมองให้มันเชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมหน่อยมันใช้เวลาครับบางทีอยู่กับเขาปีหนึ่งอ่ะชุมชนเกษตรกรอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากฤดูฝนอย่างเงี้ยกว่ามันจะบรรจบฤดูฝนอีกฤดูหนึ่งมันก็จะมีวิถีของมันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นักวิทยาในสมัยก่อนที่เราศึกษาชุมชนนะก็มักจะต้องอยู่ในชุมชนอย่างน้อยก็ปีหนึ่ง เราลงพื้นที่เองเราก็จะรู้ว่ามันมีความสัมพันธ์หลายชุดเลยซ้อนอยู่ในพื้นที่นี้แหละทำไงจะเอาข้อมูลเหล่านี้ใส่เข้าไปด้วยก็เลยกลายเป็นแผนที่เดินดินแทนที่เราจะทำเฉพาะแผนที่ว่าบ้านใครอยู่ตรงไหนวัดอยู่ตรงไหนโรงเรียนอยู่ตรงไหนสระน้ำสาธารณะอะไรอยู่ตรงไหนคุณจะไม่ได้เข้าใจชุมชนจากการอ่านแผนที่สำเร็จรูปแต่คุณจะเข้าใจชุมชนโดยใช้แผนที่เนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดการข้อมูลที่หลากหลายให้มันมาปรากฏอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่าแผนที่เดินดินอันนี้อย่างเงี้ยงั้นไอ้เครื่องมือทั้ง7ชิ้นเนี่ยมันอาจจะมีอยู่กระจัดกระจายเราก็รวบรวมมันเข้ามาบางอันมันมีอยู่แล้วเราก็มาปรับให้มันเหมาะกับการทำงานกลายเป็นเครื่องมือ7ชิ้นนะครับที่เราใช้กันฮะ
เราใช้เครื่องมือเพื่อเหมือนกับเป็นเครื่องเริ่มต้นพาเราไปสู่ story ต่างๆ เวลาที่เราจะไปเข้าใจหรือว่าทำความรู้จักกับคนสังคมหนึ่งอะไรเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเข้าไปเหมือนกับว่าอยู่ในชีวิตของเขา ซึ่งชีวิตมันมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหลายอย่างใช่ไหมมันชีวิตมันมีมิติที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นการไปอยู่ในสนามไปอยู่กับเขาไปอยู่ในที่บริบทแวดล้อมที่คนเหล่านั้นที่เราสนใจอยู่เนี่ยสำคัญสนามของเราเนี่ยคือชุมชนของคนทำป้ายที่เขาเคยเขียนป้ายมาก่อน แล้วเขาก็ไปทำป้ายที่แบบที่ใช้เครื่องมือดิจิทัลแล้วก็เชื่อมโยงกันผ่านอินเทอร์เน็ตชุมชนของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ชุมชนแบบเก่าที่อยู่รวมกันเป็นแบบชุมชนบ้านช่างมันเป็นชุมชนของคนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ติดต่อกันผ่าน Facebook ไม่สามารถจะใช้เครื่องมือในแบบที่ไปเดินดูว่าหมู่บ้านเขาเป็นยังไงเครือญาติเขาเป็นยังไงได้แต่ว่าไอ้ลักษณะของความเป็นชุมชนน่ะยังไงมันก็ยังมีอยู่มันก็อาจจะคล้ายๆกับการดูแผนผังเครือญาตินั่นแหละว่าคนอ่ะสัมพันธ์กันด้วยวิธีแบบไหนมันก็มีความสัมพันธ์แบบนั้นอยู่ที่เราต้องเข้าไปดูใน Facebook ของคนต่างๆว่าไหนใครเป็นเพื่อนกับใครเราควรจะคุยเรื่องนี้กับใครอะไรเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเครือข่ายของชุมชนเนี้ยมันประกอบไปด้วยใครบ้างแม้แต่ชุมชนออนไลน์ชุมชนร้านป้ายสมัยใหม่ปฏิทินชุมชนเนี่ยเขาก็มี circle ของชีวิตแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เวลาเราจะพานักศึกษาหรือว่านักวิทยาจะลงภาคสนามเนี่ยนะเราก็มีการอบรมการใช้เครื่องมืออยู่แล้วล่ะแต่ว่าให้เขาอ่านจากหนังสืออย่างเดียวเวลาลงไปในชุมชนเนี่ยมันจะติดมันจะขัดข้อมูลมันก็กระท่อนกระแท่นคนคุยก็ไม่สนุกคนให้สัมภาษณ์เองก็ไม่สนุกก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาความรู้ทางมนุษยามาทำเป็นบอร์ดเกมเครื่องมือ7ชิ้นก็น่าจะเป็นเครื่องมือแบบหนึ่งที่เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เป็นเกมได้ทีนี้พอเขาไปลงชุมชนจริงเขาก็จะรู้ว่าข้อมูลแบบนี้สำคัญพอไปเจอข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งมันประติดประต่อกันขึ้นมามันเป็นภาพใหญ่ขึ้นมาได้เครื่องมือ7ชิ้นก็น่าจะเป็นเครื่องมือที่เราจะเข้าใจชีวิตผู้คนที่อยู่ร่วมกันเป็นชุมชนแล้วก็การมีเครื่องมือเนี่ยทำให้เราฝึกทักษะเหล่านี้ได้
งานของมนุษยวิทยาคือมักจะไป มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เรายังไม่รู้จักเขาดี ทุกคนก็มีโอกาสจะเจอและได้ใช้อยู่แล้ว ไปเจอลูกค้าเงี้ยมันก็คือการไปเจอคนที่เราไม่รู้จักอะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาจะทำอะไร เขาคิดแบบไหน เราจะทำให้ความต้องการของเขามัน work ออกมาเป็นผลงานเป็นสิ่งที่พอใจได้ยังไงเนี่ยมันก็สามารถใช้เครื่องมืออะไรแบบนี้ในการสำรวจมิติต่างๆได้
การเรียนรู้เรื่องชุมชนเหล่านี้ไม่ได้เป็นทักษะที่จำเป็นเฉพาะนักวิทยาเท่านั้นนักการศึกษาอย่างเช่นครูถ้าหากว่าไม่รู้จักชุมชนเลยนะเด็กคนนี้ทำไมไม่ตั้งใจเรียนเรารู้ไหมว่าที่บ้านเขาอาจจะมีพ่อแม่ป่วยติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยเขายากจน ช่วงฤดูนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่อยู่เพราะจะไปทำงานตัดอ้อยที่เมืองกาญอย่างเงี้ยนะเรารู้ไหมว่าวิถีชีวิตเขามีปฏิทิน แล้วปฏิทินมันไม่สัมพันธ์กับปฏิทินการเรียนของโรงเรียนด้วยนะและเด็กบางช่วงหายไปทำไมเขาหายอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เข้าใจเงื่อนไขของชีวิตในชุมชนเขาเลยเนี่ยครูก็อาจจะตัดสินง่ายๆใช่ไหมถ้าเธอมาเรียนไม่ได้ก็อย่ามาเพราะฉะนั้นอาชีพครูอาชีพหมออนามัย อาชีพแม้แต่พัฒนากร คนทำงานเอกชน นักส่งเสริมการเกษตร หรือว่าทุกๆคนเนี่ยที่ต้องไปทำงานสัมพันธ์กับผู้คนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับเขาทั้งนั้นเลยฮะ เขาจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกับผู้คนมากขึ้น แล้วเขาก็จะทำงานได้ผลมากขึ้นด้วยครับ ไม่เร่งด่วนตัดสิน อะไรแบบง่ายๆจนเกินไปนะซึ่งผมคิดว่ายังเป็นจุดแข็งของวิชามนุษยวิทยาถึงทุกวันนี้ครับ